ปกติแล้วดิฉันก็เห็นนะคะคุณภัทรพรเองเจนเองเนี่ยก็เป็นคนชอบถ่ายรูปเหมือนกันคุณภัทรพรนี่มีมุมไหนของตัวเองเป็นพิเศษหรือว่าชอบถ่ายกับอะไร
ใช่ค่ะ
background อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
พูดถึงก็ไม่มีนะคะ แต่ว่ามุมดิฉันเนี่ยจะค่อนข้างเดิมๆกับคุณเนื้อไทย คือจะเป็นมุมหน้าตรงแล้วก็ยิ้มสวยอย่างเดียวเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่มีมุมเก๋ๆไก๋ๆเหมือนคนอื่นเขาค่ะ
สวยอยู่แล้วมุมไหนก็สวย
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะจะพาไปดู ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะซึ่งได้ถ่ายภาพตัวเองไว้นะคะเพราะว่าตัวเองนั้นชอบกิจกรรมหนึ่งเป็นชีวิตจิตใจมากๆแล้วก็ถ่ายรูปของตัวเองทำกิจกรรมนั้นๆต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายสิบปีด้วยเป็นภาพที่น่าทึ่งเลยทีเดียวนะคะเห็นแล้วก็บอกว่าน่ารักดีนะคะเพราะว่าเธอคนนี้นะคะชอบกิจกรรมการยิงปืนนะคะในงานแฟร์หรือว่าพูดง่ายๆถ้าเกิดเป็นบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นงานวัดทั่วไปเป็นอย่างมากถ่ายมาตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆสาวๆไปจนถึงแก่เลยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะถ้าเกิดว่าถ่ายภาพนี้เนี่ยสัก 2-3 รูปนะคะแล้วก็ไปยิงอยู่ 2-3 งาน 2-3 ปีนี่ก็คงไม่แปลกอะไรนะคะแต่ว่าเธอคนนี้ค่ะที่มีชื่อว่ารีอาฟานดิกนั้นเป็นชาวเมืองทิลเบิร์กนะคะในฮอลแลนด์เนี่ยได้ถ่ายรูปของเธอเนี่ยนะคะกับการยิงปืนเนี่ยมานานนับตั้งแต่ตอนที่อายุ
ค่ะ
15 ปีเท่านั้นตั้งแต่โน่นค่ะปีคศ 1937 ถึงปี 2008 นะคะถึงตอนที่ตัวเธอเองนั้นอายุ 88 ปีคือถ่ายมาเป็นซีรีส์เรื่อยๆเลยนะคะตั้งแต่อายุ
ค่ะ
15 ถึง 88 ปีค่ะลบไปสิคะว่าถ่ายมาหลายสิบปีแค่ไหนและเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยที่ฮอลแลนด์เขาก็มีการนำภาพถ่ายเนี่ยมารวบรวมในหนังสือนะคะที่มีชื่อว่า
ค่ะ
In Almost Every Picture ค่ะหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็รวบรวมภาพถ่ายของผู้คนทั่วไปที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นดาราหรือว่าเป็นคนที่มีคนรู้จักนะคะไม่ได้มีวัตถุประสงค์อะไรที่มากมายค่ะก็นำมาให้คนทั่วไปได้มาชมแล้วก็จัดเป็นหมวดหมู่ทำให้ดูน่าสะสมแล้วก็น่าเก็บมากขึ้นเท่านั้นและทำติดต่อกันมาเนี่ยเป็นเล่มที่ 7 แล้วและเล่มที่
ค่ะ
7 นี้เนี่ยก็มีรูปคุณยายนะคะคนนี้เนี่ยรวมอยู่ด้วยเป็นภาพของคุณยายเนี่ยยิงปืนท่าโน้นท่านี้ท่านั้นตามงานแฟร์ต่างๆนะคะไว้หลายสิบภาพทีเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือถ้าเกิดถามว่าใครถ่ายให้เธอนะคะก็ต้องบอกว่าเธอนั้นไปถ่ายที่เรียกกันว่า shooting gallery คือเมื่อยิงปืนแล้วก็โดนเป้าปุ๊บเนี่ยก็จะมีกล้องนะคะถ่ายจับภาพไว้อัตโนมัติทันทีและเธอนั้นก็จะได้ภาพเหล่านั้นเนี่ยไปเก็บไว้แต่ก็มีช่วงเวลาหนึ่งเหมือนกันนะคะที่คุณยายคนนี้เนี่ยนะคะหยุดค่ะไม่ได้ถ่ายรูปไปหายไปพักหนึ่งนั่นก็คือช่วงสงครามโลกครั้งที่2หายไป6ปีช่วงนั้นเนี่ยไม่ได้ถ่ายรูปนะคะเศร้าไปพักหนึ่ง
อัตโนมัติ ค่ะ อืม อืม
ก็สรุปแล้วนะคะถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะนำวิธีของคุณยายเนี่ยไปใช้บ้างนะคะสำหรับกิจกรรมที่ชอบถ่ายซ้ำๆทุกๆปีเธอก็คงจะไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะ